ลงเหล็กอะไรพวกนั้นอะบัตรลอสโอ้โห ไม่ได้ลงเหล็กแต่ได้บัตรลอส ด่านนี้มัน ตัวอะไรวะ
แมคโครสตง
เนิร์ดอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ขยันจริงเลยนะทืบออร่ามั้งนะทืบเครื่องอ่ะระวังนะ กำ กำไปตรงรถ รถรถรถตักอ่ะ เหลืองอ่ะ ไปบ้านฟ้านะระวังนะอยู่บ้านฟ้า สองคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะคนไทยนะเช็คดูแล้ว มันจะได้เรื่อง คือถ้าคนจีนนะแม่ง สักทีได้เล่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่เจอใครเลยอะ กลับกลับกลับเดี๋ยวลากให้เพื่อน
มันไม่เห็นกู
เลยสวยละทั้งนั้น เฮ้ย สเต็ปอะไรอะ
ลอง
ไม่มีสเต็ปในหัวใจ ฉีกให้เพื่อน แล้วมันติดใจกูไง ไม่โดนยาฮู น่าจะโดนแล้วทีหนึ่ง ไม่โดนยาฮู แอล ที กูโดนแล้วล่ะ โอ้มันตอนเป็นหมูเลย ตอนกูขอบแมปเป็นหมูเลย โอ้ยตีไม่โดน อะไรวะ ปล่อยเออใครปัดตรงเนี้ย มันเอาแน่ กูไม่รู้ว่าปัดอยู่นี่โอ้เจอเลยนะ คือบอลล่าไปไปไปวิ่งไป กำหากู ยังก่อนยาฮู นิ่มเลยตัวเนี้ย
สวยสวยสวย
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวกูไป จูบเครื่องต่อให้ ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว โดนกูจัดล็อตใหญ่อะเนี่ย ล็อตใหญ่ เนิร์ดนี่กูชอบมากเลยนะเอาจริงอะเวลาจุกมันอะ แต่ถ้าคนเล่นเก่งก็เก่งอ่ะจุกไม่ได้เลยอะแต่ถ้าคนที่เล่นแบบว่าไม่ได้ช่ำมากอะ จุกสบาย จะมีเหลี่ยมอยู่เวลา จุกเนิร์ดอะไรพวกเนี้ย เสาขาว เสาขาวทื่อบอลล่า
โอเคเพื่อนไปช่วย
กำไป กำกับ กับเสา กำค้างเลยเขาเนี่ยเอา ไม่ปล่อยแล้ว กูปั่นตรงกระท่อมนะปั่นใหญ่กลางแมป อ้าวเจนโดนตรงไหนอ่ะ
มุมมุม
บ้านฟ้าเป็นซ้ายล่างอะ
น่าจะฉีกไปเลยไป
ตรงนั้นเป็นล่างล่างล่างขาล่างประมาณนั้นกัน เสาขาวแขวนยัง
แขวนแล้ว
แขวนโอ้ยสัตว์เพื่อน น่าจะกลับมานะ โอ้ไม่ได้ใส่ perk เลย โอเค ได้อยู่แบบนี้ได้นี้ได้ฮิว ตอนเนี้ยแย่แล้วถ้ามันไม่ไล่กูอะถ้าเพื่อนล้มไวอะ
กาวีโดนเนิร์ฟโดนเนิร์ฟแล้วล่ะ
มันมันน่าจะไม่ไล่กูแล้วล่ะ อะไรนะ
กาวีโดน nerf แล้ว
ไม่รู้อ่ะก็เหมือนเดิมเลย ไม่น่าจะ nerf หรอกมั้ง โอ้แล้วเครื่องเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ
ไปแล้วเหรอ ปัดเจ แปรงฟันด้วยนะ
<laughs> มัน หลอกสักหน่อย ไล่กูนะ โอเคโดนละทีหนึ่ง น่าจะล้มนะ มันขอบแมปอะเล่นไงอะ ปล่อยเออเดี๋ยวกูลากมาเล่นตรงเครื่องติดให้ตรงบ้านฟ้า สวน สวน โอ้ต้องมาเล่นรถแตกว่ะไปไหนไม่ได้ ปิดมุม คมจอดนี้คม ตัดมาสวย แอบแล้วแอบแล้วแหละ เห็นปะวะ กำไป ตรงช่วยได้ช่วยได้ ไอ้นั่นโดนซัดเข้าไปละคิวเลย เครื่องเอ่อโอ้โหเครื่องแม่งใกล้กันจัด สามเครื่องติดอ่ะ โอ้สวยล่ะ ไปดูต้องเล่นให้แล้วว่ะ เดี๋ยวลากให้ ลากมาบ้านฟ้าให้จะได้ปั่นกันได้ ไม่เอานะ ช่วยได้ปะล่ะ
ช่วยได้ช่วยได้
คือเครื่องมันติดกันมากอะ ถ้าจะโดนอะวิ่งไปบ้านฟ้านะ มันจะห่วงเครื่องอยู่แล้วล่ะเครื่องมันติดกัน ล้มนี่คือซวยนะ โอเคเดี๋ยวกูไปให้ หลงบ้านฟ้าให้จะได้ปั่นกัน
ไปไป
อยู่กับกูนะปั่นได้นะ เดี๋ยวเล่นเครื่องติดให้ กูมีสามเปอร์อะสบาย ยังก่อน เอาเลย เอาหลงเอา หลงแล้วกูไปแล้ว เครื่องเสร็จนะ เรียบร้อย
ถูประตู
ประตูอยู่บ้านฟ้า กูอยู่ใกล้ประตูแต่กูต้องโคบอ่ะ มันกำอยู่ตรงบ้านใหญ่
มากู
เดี๋ยวเปิดตรงบ้านฟ้าให้เพื่อนเปิดละ อีกประตูยังไม่ได้เปิดนะตรงรถตักอะ เนี่ยถ้าเจอทีมดีก็แบบเนี้ยเห็นปะ ถ้าทีมดีผมก็ ก็ชิลอ่ะเออเราก็เล่นอย่างมีความสุขอ่ะ เป็นงานเนี่ยเออ <laughs> ถ้าเจอทีมแบบ อะไรก็ไม่รู้
ไกลประตู
มันแขวนไกลอยู่แล้ว ประตูน่าเสร็จแล้วเหรอ เป้าเลย ต้องรอเพื่อน เพื่อนมันมาได้ยังอ่ะ
กำลังเดินเข้ามา
มันไม่เห็นกูนะตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันไม่เห็นกูแล้ว
แต่อยู่บ้านใหญ่อยู่
เพื่อนมึงต้องแบบโชว์ให้มันเห็นเลย มันเห็นเพื่อนยังอ่ะ
ไม่เห็น
แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นกู เพื่อนมึงต้องวิ่งเพื่อนมึงต้องวิ่งมาโชว์ตัวก่อน
ไม่เห็นใครเลย
ควรช่วยยังไงอ่ะ
มันไปหาเพื่อน มันไปหากันเอง
เอ้า อะไร
มันไปบานโน้นแล้วน่ะประตูอะ มาละมาละ
ดึงเลย มึงทำอะไรกันวะเนี่ย
บล็อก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 ก่อนแล้ว
ล็อกไปได้แล้ว
เออ บล็อกหน้าบล็อกหลัง
ไปฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อน กูไม่มีตายยากอ่ะ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วย กูอยากรู้เหมือนกันว่าสองอีกสองคนมึงจะทำยังไงบ้าง
ประตูบ้านฟ้านะ
เอาดิ กูก็คิดว่ามันมาอีกฝั่งหนึ่งให้มาฝั่งเดียวกูไอ้เหี้ยจะรู้อะ เจออ้อมตรงนั้นอะมาสวยแล้ว มันไม่เห็นเจอ เห็นแล้วมั้ง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันรู้แล้วทางนั้นละ คือต้องมาแบบว่าไม่ให้มันเห็นเหมือนที่กูมาเอ้ยสวย สวยจัด เอ้าไปดิ สวย
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
กูว่ามันล้มฮิวก่อน มา <laughs> เอาเอาเอาดิแล้วก็แขวนอยู่เสาเดิมอะแหละ ต้องวิ่งไปไกลๆดิ ยังไงเอา
เซลเดิม ใช้วน
คือช็อตเมื่อกี้สวยแล้วกูบอกเลยนะ มันเห็นกูนะ แล้วอีกคนอยู่ไหนวะ ตอนนี้กูอยู่หลังเพื่อนอะ หลังเสาเลย
กูอยู่ข้างขวาเพื่อน
วิ่งมาได้ปะ ไป ไปไม่เป็นไรตายแล้ว เรียบร้อยเสียเชิง กำลังวิ่งไป ตรงบ้านฟ้า น่าจะไปไม่ทันนะ ไปไปมาทานทันเปิดได้นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว มาเลยมาเลย
เรียบร้อยเด็ ปัดมาไม่ทันหรอกเพื่อนไม่มีบิงไก เสียเชิง <laughs> เสียเชิงเลย อะไรวะ โดนกูหลอกเข้าไป <laughs> สเต็ปเดียว ว่าจะตายแล้วล่ะ
How's it supposed to feel?